กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นม ห้า เนาะนะครับคาบเนี้ยจะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะได้เจอกันนะครับผมจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้าเนี้ยเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้างตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ไล่ไปเรื่อยๆเลยเนาะจนถึงสัปดาห์ที่เจ็ดสัปดาห์ที่แปดเราจะเรียนเรื่องของวิทยาการของข้อมูลใช่ไหมครับวิธีการข้อมูลมีอะไรบ้างก็ไล่มาเลยครับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนคืออะไรแต่ละขั้นตอนทำอะไรได้บ้างเนาะตั้งแต่การตั้งคำถามใช่ไหมครับการรวบรวมข้อมูลการสำรวจข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วครับผมการนำเสนอข้อมูล อ่านั่นคือขั้นตอนของวิธีการข้อมูลทั้งหมดนะครับผมแต่ มันจบไปแล้วนี่แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันล่ะครับผมในวันนี้ครับผมมีสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะนำมาเสนอพวกเรามากเลยครับผมนั่นคือกระบวนการ Design Thinking กระบวนการ Design Thinking คืออะไร Design Thinking หรือการคิดเชิงออกแบบนะครับผมหมายถึงกระบวนการการคิดที่ใช้การทำความเข้าใจในปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้งนะครับผมโดยเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลางและนำเอาความคิดสร้างสรรค์และมุมมองจากคนหลายๆคนมาสร้างไอเดียแนวทางแก้ไขและนำเอาแนวทางต่างๆนั้นนะมาทดสอบและพัฒนาเพื่อได้แนวทางการแก้ไขหรือนวัตกรรมที่ตอบโจทย์กับผู้ใช้และสถานการณ์นั้นๆให้ได้มากที่สุดอ่านี่คือคอนเซ็ปต์ภาพรวมของ Design Thinking นั่นเองนะครับผมอ้าวแล้ว Design Thinking นั้นน่ะจะเกี่ยวกับวิธีการข้อมูลยังไงล่ะ Design Thinking สำหรับวิธีการข้อมูลนั้นน่ะมันเกี่ยวข้องอย่างนี้ครับผมวิธีการข้อมูลน่ะเป็นขั้นตอนการตอบคำถามของปัญหาที่สนใจ โดยผ่านกระบวนการต่างๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการสื่อสารผลลัพธ์ใช่ไหมครับ ของข้อมูลออกไปแต่ในการนำข้อมูลนั้นน่ะมาใช้เพื่อการสื่อสาร แม้จะทำให้เข้าใจถึงปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆของข้อมูลที่เราค้นคว้าเนี่ยมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ายังไม่เข้าใจถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้ใช้ข้อมูลนั้นๆน่ะก็อาจจะทำให้การนำเสนอข้อมูลนั้นๆน่ะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ครับเนื่องจากผู้ใช้ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ได้นำเสนอขึ้นมา ซึ่งกระบวนการ Design Thinking นี่แหละครับจะมาช่วยตอบโจทย์เกี่ยวกับผู้ใช้ของข้อมูลมากยิ่งขึ้นอ่ะยกตัวอย่างครับอย่างเช่น ใช้วิทยาการของข้อมูลรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการทำไอศกรีมและรสชาติของไอศกรีมที่ขายดีที่สุดออกมาจนสุดท้ายสามารถทำนายผลได้ว่ารสชาติไอศกรีมที่ขายดีที่สุดคือรสชาติไอศกรีมช็อกโกแลต อ่าอะไรอย่างนี้และนำเสนอข้อมูลนั้นให้กับผู้ใช้งาน หรือเจ้าของร้านไอศกรีมต่างๆแต่ สุดท้ายแล้วเจ้าของร้านไอศครีมต่างๆนะไม่ต้องการข้อมูลเหล่านั้น เหมือนกับว่าข้อมูลเหล่านั้นมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เจ้าของร้านไอศครีมต้องการจริงๆก็คือ รสชาติไอศครีมใดที่ขายดีที่สุดและกินคู่กับอะไร อย่างเช่น กินคู่กับขนมปังอ่ากินคู่กับวาฟเฟิลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เจ้าของร้านไอศครีมต่างๆ สนใจจริง ๆ ซึ่งวิธีการข้อมูลเนี่ยจะพลาดตรงจุดๆนี้ไปทำให้การสื่อสารด้วยข้อมูลนั้นนะอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ อย่างเช่น การสื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับรสชาติไอศครีมที่ขายดีให้กับเจ้าของร้านไอศครีมฟังเป็นต้นเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการ Design Thinking จึงเข้ามาช่วยตอบโจทย์จุดนี้นะครับผม กระบวนการ Design Thinking มีขั้นตอนอะไรบ้างล่ะ กระบวนการ Design Thinking นะครับผมจะมีกระบวนการทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันครับผมอ่าจะคล้ายๆ วิธีการข้อมูลเนาะแต่ ห้า ขั้นตอนของ Design Thinking เนี่ยจะประกอบไปด้วย Empathize ครับผมคือการทำความเข้าใจ ขั้นตอนที่สองครับ Define คือการสังเคราะห์ข้อมูล ขั้นตอนที่สามคือ Ideate การระดมความคิดใหม่ๆ ขั้นตอนที่สี่คือ Prototype การสร้างแบบจำลอง และขั้นตอนที่ห้าครับผมคือการ Test หรือการทดสอบ จะเห็นได้ว่ารูปที่ครูเอามาเนี่ยขั้นตอนของ Design Thinking จะแบ่งไปด้วย ห้า ขั้นตอนถูกไหมแต่ ห้า ขั้นตอนเนี่ยสามารถดำเนินการย้อนไปย้อนมาได้ ไม่จำเป็นต้องดำเนินการตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จบเลย อาจจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจเสร็จไปสังเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมครับระดมความคิดใหม่ๆ อาจจะย้อนกลับมาทำความเข้าใจข้อมูลใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าความคิดใหม่ๆเหล่านั้นอ่ะอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูกันครับผมในขั้นตอนที่หนึ่งของ Design Thinking ครับผม Empathize Empathize นี่คืออะไร Empathize นะครับเป็นการทำความเข้าใจต่อกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุดครับผมอ่าอย่างไงครับผมเราต้องรู้ครับว่าปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายนั้นน่ะต้องการคืออะไร และทำความเข้าใจถึงปัญหานั้นอย่างถ่องแท้เลยครับผมโดยการเอาใจเขามาใส่ใจเราจำลองตัวเราเป็นลูกค้าและลองใช้งานลองเข้าใจปัญหาต่างๆ เพื่อให้พบปัญหาได้มากที่สุดเนาะ เพื่อที่หาวิธีการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยครับผมหากขั้นตอนการกำหนดประเด็นปัญหาต่างๆเนี่ยกำหนดออกมาแล้วไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงที่กลุ่มลูกค้า หรือว่ากลุ่มเป้าหมายต่างๆ ที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยขั้นตอนนี้อาจจะไม่มีประสิทธิภาพ และทำให้กระบวนการ Design Thinking ทั้งหมดไม่เกิดประสิทธิภาพก็ได้ครับผมเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ใจความสำคัญคือทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุด โดยการนำใจเขามาใส่ใจเราจำลองตัวเราเป็นกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ เพื่อจะได้มองเห็นภาพว่าเรามองเห็นปัญหาอะไรบ้าง และ list รายการปัญหาต่างๆ ออกมาให้ได้มากที่สุดเลยนะครับผมนั่นคือคอนเซ็ปต์ของขั้นตอนนี้ครับผมขั้นตอนออกมาขั้นตอน define หลังจากเมื่อกี้นะครับผมเราได้มาแล้วว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง list มาแล้วว่ามีปัญหาเรื่องนี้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  ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการสังเคราะห์ข้อมูล และการตั้งคำถามปลายเปิดนะครับผมที่จะผลักดันให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง ไม่จำเป็นต้องจำกัดกรอบของการแก้ปัญหานะครับผมซึ่งภายหลังจากที่เราเรียนรู้และทำความเข้าใจต่อกลุ่มเป้าหมายแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ปัญหาว่าปัญหานั้นมีอะไรบ้างและกำหนดให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยประเด็นสำคัญของปัญหานั้นอ่ะมันเกิดจากอะไรหลังจากกำหนดเสร็จแล้วเราจะได้สรุปแนวทางครับผมเป็นการตั้งเป้าหมายหรือการตั้งคำถามว่าเราควรจะแก้ปัญหาไหน เป็นพิเศษหรือก็คือถ้าเทียบกับกระบวนการของวิธีการข้อมูลขั้นตอน define คือขั้นตอนการตั้งคำถามนะครับผมแต่ขั้นตอน define ของ design thinking เนี่ยต้องผ่านกระบวนการที่ชื่อว่า empathize มาก่อนหรือก็คือการพยายามเข้าใจปัญหาของกลุ่มเป้าหมายให้มาก่อนนั่นเอง อ่ะขั้นตอนที่สามครับผมคือขั้นตอน ideate เป็นขั้นตอนของการระดมความคิดใหม่ๆอย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับผมหรือการสร้างความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นโดยเน้นการหาแนวคิดหรือแนวทางในการแก้ปัญหาได้มากที่สุดนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้งานได้จริงหรือเปล่าให้คิดออกมาก่อนให้มากที่สุดหลากหลายที่สุดนะครับผมโดยความคิดและแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นอ่ะก็เพื่อที่จะตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นในขั้นของ define นั่นเอง หรือก็คือในขั้น define อ่ะเราจะได้ปัญหามาแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะปัญหาจริงๆของมันคืออะไรหลังจากได้ปัญหามาปุ๊บขั้นตอน ideate ก็จะเป็นการ คิดวิธีหรือแนวทางต่างๆที่มาตอบโจทย์ปัญหานั้นๆ โดยวิธีการคิดเนี่ยไม่จำกัดกรอบนะครับผมคิดยังไงก็ได้คิดมารวบรวมมาให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองสำหรับในขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนที่สี่ครับผมขั้นตอนของ prototype ขั้นตอนนี้นะครับผมเป็นขั้นตอนของการสร้างแบบจำลองหรือการสร้างต้นแบบขึ้นมาครับผมเพื่อให้ผู้ใช้สามารถทดสอบได้ นำไปทดสอบนำไปตอบคำถามเพื่อให้กระตุ้นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของเราที่ได้สร้างขึ้นมาเนาะและในขั้นตอนนี้ครับถ้าเราสร้าง prototype ได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งหาข้อผิดพลาดของงานของเราได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับผม prototype ที่สร้างขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะนำแค่เฉพาะใจความสำคัญต่างๆของไอเดียต่างๆมารวบรวมให้เกิดเป็น prototype ไม่จำเป็นต้องนำไอเดียทั้งหมด มาสร้างเป็น prototype หรือว่านำข้อมูลรายละเอียดยิบย่อยต่างๆทั้งหมดมาสร้างเป็น prototype prototype ที่สร้างขึ้นอาจจะสร้างมาจากอะไรก็ได้ครับผมแต่สิ่งที่สำคัญสำหรับ prototype คือต้องสามารถจับต้องได้ต้องสามารถนำไปทดลองได้จริงๆสามารถเห็นถึงกระบวนการต่างๆได้จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นแค่คำพูดต่างๆหรือว่าเป็นการบอกเล่าเฉยๆเนาะถ้าเป็นคำพูดต่างๆการบอกเล่าเฉยๆอาจจะไม่สื่อถึงการทดสอบต่างๆได้นะครับผม และขั้นตอนสุดท้ายครับผมขั้นตอน test หลังจากที่ได้ prototype มาแล้วเราก็ต้องนำ prototype ของเราที่ได้สร้างขึ้นนั้นนะมาทดสอบครับผม โดยการนำแบบทดสอบที่ได้สร้างขึ้นมาทดสอบกับกลุ่มผู้ใช้หรือกลุ่มเป้าหมายต่างๆเพื่อสังเกตประสิทธิภาพของการใช้งานนะครับผมโดยนำผลตอบรับและข้อเสนอต่างๆหรือ feedback เนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงขั้นตอนต่อๆไปนั่นเองซึ่งหลังจากการ test แล้วได้ข้อผิดพลาดจากผู้ใช้แล้วเราอาจจะนำข้อผิดพลาดนั้นอะไปสู่ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอน define เพื่อกำหนดปัญหาใหม่รวบรวมความคิดใหม่สร้าง prototype ตัวใหม่ขึ้นมาและ test ใหม่อีกรอบทำอย่างเงี้ยวนซ้ำไปเรื่อยๆวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ prototype ที่นำมา test แล้วเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดหรือมี feedback ด้านแย่ๆน้อยที่สุดนั่นเองอ่านี่คือกระบวนการของ Design Thinking นะครับผมห้าขั้นตอน นะครับเรามาดูตัวอย่างการใช้งาน Design Thinking บ้างนะครับผมจากสถานการณ์นี้ครับผมสถานการณ์บอกว่าถ้าต้องการปรับปรุงแอปพลิเคชันบันทึกรายการรายรับรายจ่ายครัวเรือนให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ในกรณีนี้นะครับผมถ้าเกิดใช้กระบวนการวิทยาการข้อมูลเพียงอย่างเดียวเข้ามาแก้ไขสถานการณ์นี้เราก็อาจจะได้ข้อมูลสถิติต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับแอปพลิเคชันบันทึกรายรับรายจ่ายความสัมพันธ์ของข้อมูลเหล่านั้นนะครับผมหรือแนวทางในการปรับปรุงแอปพลิเคชันให้ดียิ่งขึ้นในแนวทางต่างๆแต่ยังไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าแนวทางที่ได้มาเนี่ยมันจะเกิดผลที่ดีที่สุดหรือเปล่าเพราะยังไม่ทราบถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเลยครับว่าเขาต้องการแบบใดกันแน่เพราะฉะนั้นที่เห็นได้ว่าถ้าเกิดเราใช้กระบวนการวิธีการข้อมูลเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้การสื่อสารหรือการเข้าใจปัญหาเนี่ยไม่ตอบโจทย์มากเท่าที่ควรดังนั้นจึงมีการนำกระบวนการ Design Thinking เข้ามาเพื่อช่วยในการเข้าใจถึงความต้องการของผู้ใช้งานแอปพลิเคชันของเราให้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ในที่นี้ขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือการกำหนด การทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดนะครับผมอาจจะจำลองตัวเองเป็นผู้ใช้งาน ที่ต้องการใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อค้นหาถึงปัญหาต่างๆที่ต้องการแก้ไขและรวบรวมปัญหาต่างๆเอาไว้นะครับผมก็คือจำลองตัวเองเป็นผู้ใช้แอปพลิเคชันนั่นเองแล้วก็หลังจากทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้ณตอนนี้จะพบปัญหาอะไรบ้างนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมคือนำรายการปัญหาที่ได้จากการจำลองตัวเองเป็นผู้ใช้ที่ต้องการใช้แอปพลิเคชันนี้แล้วมาวิเคราะห์อย่างละเอียดครับว่าเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเหล่านั้นน่ะจริงๆแล้วมันคืออะไร ปัญหาที่เราได้มาจากข้อเมื่อกี้นี้เนี่ยอาจจะได้เป็นสิบปัญหายี่สิบปัญหา แต่ต้องมาวิเคราะห์ว่าปัญหาเหล่านั้นน่ะเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่อาจจะได้วิเคราะห์ออกมาแล้วสรุปได้เป็นไม่กี่ปัญหาก็ได้ครับผมในที่นี้ครับผมขอยกตัวอย่างปัญหาของผู้ใช้คือ ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันไม่รู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยจ่ายเงินซื้อของประเภทใดมากเกินไปหรือเปล่าอ่านี่คือปัญหาที่ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันพบนะครับผม สำหรับตัวอย่างนี้เนาะ ขั้นตอนต่อมาครับผมหลังจากที่เราได้ประเด็นปัญหามาแล้วว่าปัญหาของมันคืออะไรเราก็ต้องมาระดมความคิดให้ได้มากที่สุดครับผมจากปัญหาผู้ใช้งานแอปพลิเคชันนั้นไม่รู้ว่าแต่ละเดือนจะใช้จ่ายเงินซื้อของประเภทใดมากเกินไปหรือเปล่าจากปัญหานี้นะครับผมแล้วก็ระดมความคิดต่างๆหาไอเดียต่างๆให้ได้มากที่สุดอาจจะได้ไอเดียเป็นทำให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยสามารถบันทึกรายรับรายจ่ายแยกตามประเภทได้สิอ่าหรือว่าสร้างกราฟสถิติในแอปพลิเคชันว่าใช้จ่ายกับเงินประเภทใดไปแล้วบ้างอ่าหรือเป็นไอเดียที่บอกว่าให้แอปพลิเคชันนั้นอ่ะสามารถแสดงอัตราส่วนของการใช้จ่ายแยกตามประเภทได้ หรือว่าให้แอปพลิเคชันสามารถสร้าง หมวดหมู่ของจำนวนเงินที่ใช้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือการรวบรวมไอเดียต่างๆเนาะหรือว่าไอเดียสุดท้ายคือการให้แอปพลิเคชันสามารถแจ้งเตือนถึงประเภทสินค้าที่มีการใช้จ่ายต่อสัปดาห์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเห็นได้ว่าไอเดียต่างๆเนี่ยไม่มีการจำกัดกรอบเนาะ ไอเดียแบบไหนก็ได้หลังจากได้ไอเดียมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการเลือกครับว่าเราควรเอาไอเดียไหนไปทำ prototype เพื่อให้กลุ่มลูกค้าของเราได้ทดลอง ในที่นี้นะครับผมไอเดียที่ครูจะเลือกในตอนนี้ก็คือให้สามารถบันทึกรายรับรายจ่ายแยกตามประเภทได้และให้แอปพลิเคชันเนี่ยแสดงอัตราส่วนการใช้จ่ายแยกตามประเภทได้ครูคิดว่าสองไอเดียนี้น่าจะตอบปัญหาที่ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันนั้นอ่ะไม่รู้ว่าแต่ละเดือนใช้จ่ายเงินซื้อของประเภทใดมากเกินไปหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่กำหนดได้แล้วว่าโอเคจะเอาไอเดียนี้กับไอเดียนี้นะขั้นตอนต่อมาคือการสร้าง prototype นะครับผมโดยมีต้นแบบตามไอเดียที่ได้เลือกมาตามขั้นตอนที่สามเนาะในที่นี้ก็มีไอเดียสองไอเดียด้วยกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วสร้าง prototype จะได้ prototype ของแอปพลิเคชันที่สามารถบันทึกรายรับรายจ่ายแยกตามประเภทได้นะครับผมและมีการแสดงอัตราส่วนของการใช้จ่ายแต่ละประเภทด้วยแต่แอปพลิเคชันที่ได้มานั้นจะถูกใจหรือไม่ถูกใจกลุ่มลูกค้านั้นเราก็ยังไม่รู้เนาะนะครับจึงทำให้เกิดขั้นตอนที่ห้าคือการ test คือการนำ prototype ของเราที่ได้ต้นแบบเนี่ยไปทดลองกับกลุ่มผู้ใช้หรือกลุ่มใหม่เพื่อให้ได้ผลตอบรับครับว่าไอสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันส่งประโยชน์ไหมมันดีไหมมันใช้ได้หรือเปล่ากลุ่มเป้าหมายของเราพอใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลังจากการทดลองในที่นี้นะครับพบว่าการบันทึกข้อมูลรายรับรายจ่ายแยกตามประเภทนั้นน่ะอาจจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนจนเกินไปอ่าอันนี้เป็น feedback ที่ได้รับมาจากกลุ่มตัวอย่างที่ได้ทดลอง prototype ของเราเนาะและอัตราส่วนที่แสดงอ่ะยังเข้าใจยากอยู่จากสองจุดนี้นะครับผมอาจจะทำให้ผู้พัฒนาต้องกลับไปขั้นตอนที่สามเพื่อระดมความคิดแนวทางในการแก้ปัญหาใหม่สร้าง prototype ตัวใหม่และทดลองใหม่ กับกลุ่มตัวอย่างเดิมนะครับผมหรือกลุ่มเป้าหมายเดิมจนกว่ากลุ่มเนี้ยทดลองแล้วว่าเขาพอใจ กับ prototype ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับผมจะเห็นได้ว่าการทำงานของ Design Thinking เนี่ยมีลักษณะค่อนข้างเป็น loop เนาะ นะครับก็คือหลังจากทำความเข้าใจเป้าหมายแล้วก็พยายามระดมความคิดสร้าง prototype ทดลองทดลองเสร็จอาจจะต้องไประดมความคิดใหม่สร้าง prototype ใหม่ทดลองใหม่วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่มันพอใจกับกลุ่มลูกค้าเนาะนี่ครับคือกระบวนการ Design Thinking และนี่คือตัวอย่าง สรุปนะครับผมกระบวนการวิทยาการข้อมูลเนี่ยจะทำให้สามารถวิเคราะห์ถึงข้อมูลว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไรสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างไรบ้างมีความสัมพันธ์กันอย่างไรแต่ละข้อมูลมีความหมายอย่างไร และสามารถทำนายข้อมูลได้ว่าข้อมูลนั้นสามารถทำนายอะไรได้บ้างนะครับผมนี่คือวิทยาการข้อมูล ในขณะเดียวกันครับผมกระบวนการ Design Thinking จะเป็นกระบวนการทำความเข้าใจปัญหาที่แท้จริงของผู้ใช้งานเพื่อนำมาออกแบบ แนวทางการแก้ไขปัญหาและทดลองซ้ำไปเรื่อยๆจนได้ผลลัพธ์ที่ได้พอใจมากที่สุด จะแตกต่างกันเนาะระหว่างกระบวนการวิทยาการข้อมูลกับกระบวนการ Design Thinking แต่มันมีจุดที่เชื่อมโยงกันครับผมซึ่งทั้งสองวิธีนี้มีการตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันตรงจุดนี้แหละครับจะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่เชื่อมโยงทั้งสองวิธีเข้าหากันการตั้งคำถามที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การรวบรวมข้อมูลการทำความเข้าใจข้อมูลทำนายผลวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ต่างๆของกระบวนการวิทยาการข้อมูล และการตั้งคำถามนี้เองก็จะนำไปสู่ขั้นตอนของการระดมความคิด การสร้างแบบจำลอง การทดลองใช้งานของกระบวนการ Design Thinking ซึ่งสามารถบอกได้เลยครับว่าวิธีการทั้งสองวิธีนั้นอาจจะคล้ายกัน แต่มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน แต่สามารถใช้ทั้งสองวิธีเข้ามาใช้ร่วมกันเพื่อปิดจุดด้อยซึ่งกันและกันได้ เป็นไงครับผม กระบวนการ Design Thinking น่าสนใจไหม ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับผม Design Thinking ที่เขาใช้ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใช้สำหรับโมเดลธุรกิจต่างๆ อย่างเช่น เจ้าของร้านกาแฟต้องการเปิดร้านกาแฟ แล้วก็ไปหากลุ่มลูกค้าต่างๆ ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาชอบกาแฟแบบไหน ชอบบรรยากาศแบบไหนอะไรเงี้ย มาทำการทดลองตามกระบวนการ Design Thinking เพื่อออกแบบร้านกาแฟออกมาให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้ามากที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งสุดท้ายแล้วการทำ Design Thinking เนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับข้อมูลอยู่ดี จึงเป็นที่มาว่า Design Thinking ก็ต้องใช้วิธีการข้อมูลด้วยเนาะสำหรับเนื้อหาของวิทยาการคำนวณม ห้า ทั้งหมดเลยตอนนี้ก็ได้จบไปที่เรียบร้อยนะครับผม เท่าที่เรียนมาก็มีอะไรบ้าง มีวิธีการข้อมูลเนาะขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมีขั้นตอนอะไรบ้าง มีรายละเอียดยังไงบ้าง วิธีการแต่ละอย่างแต่ละอย่างการวิเคราะห์แต่ละแบบมีอะไรบ้าง จนสุดท้ายการนำเสนอมีอะไรบ้าง และมาจบที่กระบวนการ Design Thinking เพื่อนำมาใช้ต่อยอดของวิทยาการข้อมูลต่างๆ นั่นเองนะครับผมสำหรับเนื้อหาม ห้า วิทยาการคำนวณก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับผมใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้าไปหาเพิ่มเติมมาได้เนาะนะครับสำหรับตอนนี้ในวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน